บทที่ สิบสอง จีนครับ สิบสองจุดหนึ่ง ปักกิ่งจริงหรือนี่ ผมได้รับหนังสือเชิญจากสาธารณรัฐประชาชนจีนให้ไปร่วมประชุม Rehabilitation International หรือว่า อาร์ ไอ ที่กรุงปักกิ่ง ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคม ถึง หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ก็จะขอเล่าตั้งแต่ออกจากอำเภออรัญญประเทศ จังหวัดปราจีนบุรี อันเป็นถิ่นพำนักปัจจุบันของผม ณ ที่ทำการชายแดนนะครับ เลิกงานครึ่งวันมาจับรถไฟขึ้นกทม บ่ายโมงตรง ตามปกติแล้วควรจะถึงกทม หกโมงเย็น แต่รถจักรมาพังเสียลงที่กลางสถานีบางน้ำเปรี้ยวครับ จังหวัดฉะเชิงเทรา เหตุเกิดเพราะว่าน้ำท่วมทางรถไฟครับ ก็เลยต้องให้รถจักรจากบางซื่อเนี่ยไปรับ สรุปว่ากว่าจะถึงบ้านก็ราวๆสี่ทุ่มนะครับ น้ำท่วมหมู่บ้านใต้สมุทรของผมหาบ้านตัวเองไม่เจอ แล้วพรุ่งนี้เรือบินผมก็จะออกแต่เช้า เที่ยงคืนครึ่งนู่นเลย ก็เลยเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋ามานอนโรงแรมเวียงเหนือรางน้ำ หนวกหูคุณตัว ผมจะขอข้ามพฤติกรรมอันเปิ่นที่ผมประพฤติเสมอมาเมื่อไปนอกนะครับ เพราะมันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่เคยจำได้สักที เอาว่าขึ้นนั่งเครื่องการบินไทยไปเรียบร้อยแล้วละกันนะครับ ก็ได้นั่งข้างสาวลูกครึ่งจีนผสมอินเดียเกิดในฮอลแลนด์ พูดอังกฤษเก่งมาก เธอชื่อรอดนี่ เธอกำลังจะไปทำวิทยานิพนธ์เรื่องภาษาและวรรณกรรมจีนครับ พูดจีนเก่งพอๆกับภาษาอังกฤษเลย คุยกับเธอนี่หายเหงา ได้ความรู้สนุกสนานถ้อยทีถ้อยยอแล้วก็แลกกันเป่าบุหรี่ใส่กันไปมา ดื่มกินคุยลืมความเครียดได้ชั่วขณะทีเดียวนะครับ ผมชอบอาหารบนเครื่องบินมากเลยครับ รสชาติ อื้อหือ ไม่ค่อยจะได้คุยกับนางฟ้าการบินไทยนะครับ ยังไงยังไงก็ยังอุตส่าห์พบคนรู้จักอยู่ดีแหละครับ พอลงที่สนามบินเขาก็ส่ง ground hostess มารับ แต่เขาพูดจีนอย่างเดียวครับ ก็ได้คุณรอดนี่นี่แหละครับที่ช่วย ที่ประชุมของผมอยู่ที่โรงแรมคุนลุน แต่เธอแนะนำให้ไปพักอีกแห่งหนึ่งซึ่งในว่าถูกกว่าแล้วก็ใกล้เมืองกว่า ซึ่งผมก็เชื่อนะครับ เหตุการณ์เกิดที่เราพูดกันคนละเรื่องเดียวกัน ภาษานี่เป็นเรื่องที่ใช้คนละภาษานะครับ ไทยจีนอังกฤษนี่ใช้กันมั่วไปหมดเลยนะ ไปโรงแรมราคาถูกแต่เต็มหมด ไม่มีใครพูดอย่างอื่นเลยนอกจากภาษาจีน แต่เขาก็ดีนะครับ พยายามติดต่อโรงแรมอื่นให้ แต่สรุปว่าไม่ได้เรื่องสักที ในที่สุดผมพูดกับคนขับรถแท็กซี่สองพยางค์เท่านั้น คุณลุน คือชื่อโรงแรมที่ผมจะเข้าประชุม เขาบอกเป็นภาษาจีนพอจับความได้ว่ามันห่างจากนี่ไปอีกสิบกิโลเมตรนะครับ ผมก็รีบให้ไปทันทีเลย เดชะบุญผมไม่ได้โรงแรม ถ้าหากว่าอยู่ห่างจากที่ประชุมขนาดเมืองปากน้ำกับโรงเรียนสอนคนตาบอด แล้วก็ขึ้นรถเมล์ก็ขึ้นไม่เป็นด้วยนี่ ผมคงเสร็จเรียบร้อยโรงเรียนจีนแน่นอนนะครับ แท็กซี่ก็ดีมากครับ ส่งถึงคุนลุน รอจนผมขึ้นห้องพักไปก่อน อยากให้ทิปก็กลัวเขารับไม่ได้ ก็เลยให้บุหรี่นอกไปซองหนึ่ง คุนลุนนี่เป็นโรงแรมสี่ดาว ร้อยดอลลาร์ต่อหนึ่งวัน แพงมากๆ มิน่าล่ะครับ บ่อยมันแทบจะอุ้มผมเลยล่ะ ความจริงก็มีเกรดเท่ากับโรงแรมเอเชียบางกอกพาเลส แต่ว่าจีนนี่ถือว่าดีเลิศประเสริฐล้ำ แต่ผมก็อยู่ไม่ได้นั่นแหละครับ ก็ไอความที่ไปต่างประเทศอย่างกิ๊กก๊อกกระจอกเดินดิน รุ่งเช้าก็ต้องระเห็จย้ายโรงแรมไปอยู่โรงแรมใกล้ๆกัน ชื่อดันน่าเกลียด หัวดุ ราคา ห้าสิบ เหรียญ ก็ค่อยยังชั่วหน่อยนะครับ คงไม่เล่าเรื่องละเอียดว่าทำไมไม่จองหรืออะไรเท่านั้นนะครับ ไม่สนุกแล้วก็ปวดหัวใจในความเห็นแก่ได้ของผู้จัดจีนอีกต่างหาก เอามาคุยกันเรื่องปล่อยไก่อันไร้สาระของผมดีกว่าครับ น่าขำ เช้าวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตื่นขึ้นมาเปิดข่าวทีวี ซี เอ็น เอ็น มาแหนนึกว่าอยู่อเมริกา สายหน่อยกินข้าวเช้าแล้วก็มาเก็บของบอยเข้ามาช่วยห้าคน อย่าได้หยิบจับอะไรเลย มันพากันกุลีกุจอวุ่นวาย สบู่และของใช้ในห้องน้ำมันทำชุดสวยทีเดียว ผมไม่ได้ใช้นะครับ คิดว่าจะเอาไปฝากพรรคพวก แล้วก็โม้ว่าซื้อมา เขาถามผมว่าเอาไปทำไม ผมก็ยอมว่าสวยมาก ไม่เคยเห็นที่ไหนจะดีอย่างนี้มาก่อนเลย บอยมันเลยไปเอามาให้อีกสามชุดครับ แม่ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่ออย่างนี้แหละครับ ผมต้องเอาเงินเหรียญดอลลาร์อเมริกันแลกกับเงินหยวนของจีนที่ที่แลกเงินนะครับ ผู้หญิงที่พูดกับผมนี่ฟังไม่ได้ศัพท์ว่ามันพูดจีนหรือภาษาหมา เพราะผมต้องถอยกลัวโดนมันกัดเอา ขบวนที่เคลื่อนย้ายผมจากคุนลุนไปหัวดุซึ่งห่างกันประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ เมตรนี่มีถึงสามคน คือประคองผมคนละข้างสองคน แล้วก็เข็นรถสัมภาระอีกหนึ่งคน ทั้งหมดนี่ผมมีคนอารักขาถึงสามคน ทั้งรถทั้งคนจอดบนถนน แล้วก็เลยเกิดจีนมุงขึ้นมา นึกว่าจับกลุ่มตัวนักโทษจะไปเข้าคุกนะครับ พอถึงหัวดุก็วุ่นวายอีกแล้วครับ มันพยายามพูดภาษาอังกฤษแบบไม่รู้เรื่องเพื่อจะเพิ่มเงิน ก็ดังจะได้ฟังผมบ่นไปเรื่อยๆนะครับ อันแรกก็คือคูปองอาหาร มันหลอกให้ผมกินโดยซื้อคูปองวันละ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ ไอ้ผมมาทั้งโง่ยั่วเซ่อไปกับมัน กว่าจะรู้ตัวเกือบเจ๊งนะ อาหารกลางวันมื้อแรกครับ พอนั่งโต๊ะอาหารมาเรียงอยู่ สองสาม อย่าง อาหารฝรั่งสามจีนหนึ่ง พอดีเป็นหมูครับผมไม่กินก็เลยเปลี่ยนเป็นกุ้งผัดเห็ดสดและผักรวมกับน้ำแกง เขาเอามาเสิร์ฟเหมือนกับผมเป็นกองทัพของเหมาเซตุงพลทหารล้านคนก็บอมีปานเนาะ คุณลองคำนวณค่าอาหารดูเองก็แล้วกันครับ ยังพูดเอาบุญคุณอีกนะว่า เอาวันนี้ยังไม่เก็บตังค์นะ แปะพ่วงไว้ก่อนได้ ไอ้นิสัย credit card ขึ้นสมองจนไปจนตายเนี่ยผมว่าถนัดนักละครับ ตอนเย็นยังไม่รู้จะไปไหนก็ลงมาที่บาร์เหล้าของ hotel ครับ ดื่มกินไปตามอัตภาพ มิสเตอร์เจฟฟรีย์ผู้จัดคนหนึ่งก็มาพูดคุยกันอยู่นาน ภาษาอังกฤษดีมาก ได้ความว่าเคยทำงานอยู่ที่บอตสวานาแอฟริกา มาขอโทษขอโพยเรื่องจัดที่พักไม่เรียบร้อยวุ่นวายกับสัญญาอีกนานาประการ ซึ่งรวมความทั้งหมดก็คือเงิน เงิน และเงินเพิ่มขึ้นอีกมาก มิสเตอร์ดิวเป็นผู้จัดการบาร์เหล้าครับ พูดภาษาอังกฤษพอรู้เรื่อง เคยอยู่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรียมาก่อน จึงชอบดนตรีมาก คนที่ผมชอบมากแล้วก็สนิทที่สุด คุยถูกคอกันดี อาสาพาผมไปเที่ยวโดยขึ้นรถเมล์แล้วก็ยังพาไปเลี้ยงอีกมากมาย ดังจะได้สรรเสริญอยู่เนืองๆนะครับ อยากจะเล่าเรื่องห้องพักในโรงแรมครับ เรื่องแรกคือ บ้านเราเนี่ยมีเหยือกน้ำเย็น ถึงจะมีตู้เย็นอยู่แล้วก็ตาม แต่จีนเหมือนญี่ปุ่นก็คือมีกาน้ำร้อนคือกระติกนั่นแหละครับ มีถุงชาคุนลุนกับหัวดุ ต่างกันอยู่ที่ภาชนะถ้วยชาม นอกนั้นใบชายี่ห้อเดียวกันครับ คุนลุนมีบริการขัดรองเท้าให้ หัวดุไม่มี ห้องน้ำก็ต่างกัน คุนลุนของดีหมด โทรศัพท์ลำโพงวอลลุ่มวิทยุเพียบพร้อม หัวดุนี่ก็ด้อยลงมา เรื่องคุณหนูหนูนี่ไม่มีเด็ดขาดทั้งสองโรงแรม เพราะว่าอาจถูกจับขังคุกลืมไปได้ทั้งผู้ค้าและผู้บริโภคนะครับ กฎหมายเฉียบขาดจริงๆ ไม่ละเว้นใครทั้งนั้น ทีวีคุนลุนมีจานรับดาวเทียมหัวดุมีแต่ทีวีจีน อยากดูฝรั่งก็ดูการสอนภาษาอังกฤษซึ่งมีทั้งวันทั้งทีวีและก็ทั้งวิทยุด้วยนะครับ ขอเล่าเหตุการณ์ในโรงแรมครับ ผมต้องออกจากห้องพักมากินข้าวเผอิญบอยจำได้ว่าผมอะเคยถือไม้เท้าเวลาออกมาหน้าประตู เขาก็จะไขกุญแจกลับเข้าไปเอาไม้เท้ามาให้บอกว่าผมลืม ว่าแล้วก็ยืดออกเอง แล้วก็จับปลายด้านหนึ่งจะให้ผมเกาะอีกปลายหนึ่งจะได้พากันเดินตามทางกันไป ผมก็ตวาดให้อธิบายปฏิเสธ สั่งสอนมันทั้งภาษาจีนอังกฤษไทย ไม่รู้เรื่องไม่ยอมรู้เรื่องด้วย จะเล่นแม่งูอย่างเดียวเลย <laughs> ผมก็เลยหมดความอดทนครับฉวยไม้เท้าคืนกุญแจห้องแล้วก็โยนไม้เท้าขึ้นไปบนเตียงปิดประตูปังแล้วเดินอย่างรวดเร็วไม่รอบอยคนนั้น แล้วกดลิฟต์ลงมาข้างล่าง ต่อจากนั้นมาไม่มีใครตอแยผมอีกเลย แต่เพื่อนผมมาเล่านะครับว่าบอยทั่วโรงแรมพูดกันไปหมดเลยว่าคนไทยมันแกล้งทำเป็นตาบอด